คนบ่มีศีลมีธรรมเกิดมาเป็นหมาเด้อ ได้ยินว่าล่ะผู้ใดก็ดี คนบ่มีศีลมีธรรมพระบ่มีศีลมีธรรมเกิดไปเป็นหมาเด้ ซุมื้อนี่พระบ่มีศีลมีธรรม ไม่ออกไข้กลัวได้ซุมื้อนี่ กันว่าเรื่องเล่นโทรศัพท์ว่าซั่นก็ พระนี่ใหญ่ก็ไม่ออกเลย เจ้าอาวาส ต่างๆเพิ่นเป็นบุย โทรศัพท์นี่มีแต่บักได้แบกเอา เห็นนะรถสลดสังเวชมันจะมาโง่คักกระดอ จักสิพาเขาไปทางไหนแล้วขันไปหาหลงของ เลี้ยวซ้ำขนาดนั้นนะ แม่นบ่ผู้ใดว่า